นี่คือบรรยากาศห้องนะคะ
Morning อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้จะเป็นวันแรกที่ฉันไปเรียนนะคะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคนก็ห่างหายจากการเรียนมานานนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศการเรียนภาษาอังกฤษนะคะที่
English Unlimited.
เราไปดูกันว่าบรรยากาศในห้องเรียนจะเป็นยังไง วันนี้ตื่นเช้ามากตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงเวลาไทยก็แบบ ประมาณตีสี่อ่ะ ตื่นเช้าที่สุดในชีวิตแล้วเราไปดูบรรยากาศกัน โอเค เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศของตึกเรียนนะคะ ตึกเรียนคือตึกนี้ นี่ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่า
ซึ่งในตึกเรียนของที่เมลเบิร์นนะคะ จะแบ่งออกเป็น สอง ตึกด้วยกันค่ะ แต่ละตึกเนี่ยก็แยกออกตามระดับภาษาที่เราสอบได้นะคะ โดยพอเราไปถึงเนี่ยเนื่องจากว่าฉันมาเนี่ยเช้าก่อนเวลานะคะคลาสเริ่มตอนแปดโมงครึ่งเนี่ยเราก็ไปถึงก่อนเวลาเล็กน้อยค่ะ เพื่อไปลงทะเบียนแล้วก็ทำการ test นะคะ แต่วันนี้คนมาเยอะมากนะคะ ก็นั่งรอค่ะ ก็พอถึงคิวของเรานะคะ ก็ทำการสอบนะคะ test ออนไลน์นะคะ หลังจากฟัง test เสร็จเราก็เข้ามาในห้องกับเพื่อนๆนะ คะเพื่อมาฟังการแนะนำทั้งสถาบันแล้วก็แนะนำ
Option number one is always morning,
ข้อควรรู้นะคะกับการ
so that would be from eight thirty until
อยู่ที่เมลเบิร์นค่ะ โดยสิ่งที่ฉันชอบที่สุดของที่นี่ก็คือได้ตัว Welcome Gift ด้วยนะคะ เป็นถุงผ้าแล้วก็ข้างในมีพวกเป็นแบบเหมือน Orientation Guide นะคะ แนะนำคู่มือ แล้วก็มีสมุดโน้ตนะเอาไว้จด แล้วก็ยังมีTim Tam นะคะ ของขึ้นชื่อ Made in Australia นะคะ เป็นขนมให้กินระหว่างหิวนะคะ แล้วก็นี่เป็นเจลแอลกอฮอล์ค่ะ นี้ออกแบบมา packaging น่ารักมาก แล้วก็แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะเป็นปากกาค่ะ ซึ่งอันนี้ออกแบบมาก็รูปแบบดูดีมากเลย แล้วก็ที่ฉันแบบตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นอะไร พอมาดูเพื่อนใช้ก็รู้ว่าเป็นอันเนี้ยเป็นที่ติดหลังมือถือนะ ไว้เสียบบัตร
So maybe could be an option. Okay.
พอ orientation เสร็จนะคะ เขาจะพาเดินทัวร์สถาบันแต่ละตึกค่ะ ก็จะมีความแบบตกแต่งมาสวยงามทันสมัย แล้วก็ดูสะอาดตามากเลยนะคะ
นี่ตอนนี้ก็เป็นการพาทัวร์ รอบๆเมืองนะคะ นักเรียนไทยที่น่ารักของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
และเนื่องจากสถาบันเนี่ยอยู่กลางเมืองในย่าน ซี บี ดี เลยนะคะทำให้แบบที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งศูนย์รวมนะคะ ของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ โดยขากลับเราแวะถ่ายรูปรวมกันนะคะ ที่ State Library Victoria ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ด้วย
ตอนนี้ก็ เดินชมเมืองเสร็จแล้วนะคะกำลังจะ กลับไปที่คลาสกัน อารี from ลาวนะคะ ตอนนี้ก็ไปเดินทัวร์เมืองเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะมารอลุ้นผลภาษาอังกฤษที่แสน สูงของเราว่าจะเป็นยังไง แล้วก็เราไปดูบรรยากาศในคลาสกัน ไปเลย
You know,
Um, E D, right?
you know, you no need.
Choose another day to celebrate forgiveness.
รอค่ะก็ อุ่นอาหารข้าวกันเถิดค่ะ นี่วันนี้ทำข้าวกล่อง ระหว่างรอค่ะ
You just look at these prompts.
คลาสบ่าย เป็น เวิร์กช็อป
So this is the first half of a conditional. If you make an effort. This one, if I eat healthy, if you don't make an effort, I will be sad. Okay?
นี่คือบรรยากาศห้องเรียนของวันนี้นะคะ ให้ดูนี่น่าอยู่มาก ก็แบบข้างหลังจะเป็นกระดานอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็แบบสามารถเปิดอินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็นี่อยากให้ดูตรงนี้ นี่คือวิวที่แบบมองออกไปข้างนอกหน้าต่างก็คือบรรยากาศดีมากเลย นี่ เคเรียนจบแล้วนะคะ ก็มาล้างจานก่อน วันนี้คลาส วันนี้คลาสไม่ได้มีอะไรบ้างนะ ก็ตอนเช้าไปแนะนำตัว แล้วก็ไป test นะคะ แล้วก็พอ test เสร็จก็ เอ่อ ทาง ทางสถาบันก็พาไปเที่ยวแนะนำชมเมืองระหว่างรอผล test ค่ะ แล้วก็ผลสอบออกมาได้เป็นคลาส intermediate ก็ได้เพื่อนหลายคนเลย teacher ชื่อว่านิกกี้นะคะ ก็ วันนี้เรียนวันแรกก็เรียนเกี่ยวกับ การใช้ if ก็ สนุกดีค่ะ ไม่ซีเรียสแล้วก็หลังเลิกคลาสก็ มาล้างจาน บรรยากาศใน บรรยากาศในห้องเรียน บรรยากาศในห้องเรียนก็จะค่อนข้าง ดูเป็นกันเองนะคะ ดูไม่เครียดมากเนาะแบบสอนแบบไม่ให้แบบต้องมาตอบผิดตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยมาก็เหมือนเป็นการพูดคุยกัน แล้วก็ทดลองใช้ grammar ที่สอนในแต่ละวันค่ะ จบการรีวิวของวันนี้กลับมาแล้ว บาย พร้อมไปเรียนแล้ว เย้